ตัวใหญ่มากนะครับผมตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้เจอตัวใหญ่ๆอย่างนี้นานแล้วนะครับ จริงๆผม อ้วนๆเลยนะครับ ปกติเรา เจอตัวยาวครับไม่ได้อ้วนขนาดนี้น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าไข่หรือเปล่าครับไปขอบคุณมาก ค่อยๆไปนะ โอเค อย่าบอกนะวันนี้ไม่มีตัวกัดอะ เมื่อวานกัดอย่างดี โดนนะครับโดนแล้ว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  จะได้ไม่ช้ำนะครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะ สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ วันนี้ผมอัปเกรด ตะขอเรียบร้อยแล้ว จากทริปที่แล้วที่เราโดนของใหญ่ไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันตัวใหญ่ที่บ้านผมอ่ะค่อนข้างหายากนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะโดนหรือเปล่า เวลาใช้อุปกรณ์เล็กๆใช้ตะขอดีคอยอย่างเงี้ยครับ ก็โดนจริงๆเลย สีอุปกรณ์พร้อมนี่ไม่เคยโดนอะไรเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางเหนือครับวันนี้ โดนแล้วนะครับ ปลาเข็มนะครับผม หลุดไปแล้วขอบคุณครับ วันนี้แปลกๆไม่ได้ปลาเลยนะครับ วิ่งอ่ะ โดนนะครับตามมากัดซ้ำจนโดนนะครับผม เป็นสนากไซส์สวยนะครับ เป็นสนากหรือกระสูบนะฮะ สนากนะครับ ตัวใหญ่ดีเหมือนกันนะครับผม โอ้ไซเบ้งนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเลยครับ แป๊บนึงนะ โอเคเขาได้พักละ ตัวใหญ่มากนะครับผมตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้เจอตัวใหญ่ๆอย่างนี้นานแล้วนะครับ จริงๆผม อ้วนๆเลยนะครับ ปกติเรา เจอตัวยาวครับไม่ได้อ้วนขนาดนี้น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าไข่หรือเปล่าครับไปขอบคุณมาก ค่อยๆไปนะ โอเค เครื่องออกไป โดนกันนะครับ <laughs> อันนี้เป็นปลาเข็มครับผม โอ้เข็มนี่ก็อ้วนนะครับ <laughs> นี่ผมใช้ครีมปลดดีกว่า กันนะฮะ อย่าบอกนะผมไม่ได้เอาครีมมาอีกอะ อ๋อมา เตรียมกัดแล้วนะนี่อ่ะ ติดนิดเดียวเองนะครับ อ่ะตวัดกลับมาติดอีกอ่ะ โอเค โดนครับ ตัวน้อยนะครับผมหนึ่งแต้มนะครับ โอเคเราปล่อยครับไปเลยนะครับ ขอบคุณมาก ดูหมาอยู่กลางน้ำสี่ตัว ไปทำไมอะตรงนั้นอะ ก็มีคนลงไปแล้วนะฮะ เราไม่รู้เราไม่รู้เราต้องลองครับ เหยื่อตัวเดิมนะครับ อืม เปลี่ยนตะขอ อัปเกรดขึ้นมานะฮะ หมายที่สองมีคนดำยิงไปแล้วนะครับเราเลยไม่ได้เข้านะครับมีคนสองคนดำยิงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองหมายนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าปลาจะอยู่หวังหรือเปล่านะครับ มีแต่รอยตีนหมาและหมาสี่ตัวที่อยู่ตรงกลาง กลางเกาะนะครับ แน่นอนจริงๆเล่นน้ำแต่เช้าเลย เมื่อวานตอนนี้นะครับ โดนตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาซ้ำไม่รู้เขาจะอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่มีตัวอยู่ครับผม วันนี้พลาด ไม่เป็นไรรอบหน้ายังมีเสมอ โดดลอยคอกันนะฮะ สุดยอด หมายแตกหมดเลย โดนเลยนะครับ ตกไปโดนเลยนะครับ เป็นกระสูบน้อยนะครับผม หนึ่งแต้มนะ ขอจับหน่อย อุ้ย ไป ขอบคุณครับ อย่าบอกนะวันนี้ไม่มีตัวกัดอะ เมื่อวานกัดอย่างดี อุ้ยโดนนะครับโดนแล้ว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  โดนแล้วโดนแล้ว หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม อุ้ยตะขอหักครับ หักไปตรงไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะครับหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนตะขอแป๊บนึงครับ ขอบคุณมาก โอ้ย ตกไปโดนเลยนะครับ ผมนึกว่าติดต่อก็เลยสะบัดนะครับ น่าจะเป็นปลาสนากครับผม ไม่เหมือนเขาสู้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเล่นนะฮะ เกี่ยวตัวมาครับใช่ไหม โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ยอม โอ้ตัวใหญ่นะครับ มัน ตะขอนึงเกี่ยวเข้าเข้าเข้าปากครับแต่ว่าอีกขอนึงไปเกี่ยวท้องนะครับ ขอปลดตะขอชอก่อน จะได้ไม่ช้ำนะครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปเลยนะฮะ ตัวใหญ่ดีนะครับ สู้แรงดีจริงๆครับตัวนี้ นี่นะครับโห ปรับกล้องตรงนั้นนะ โอเคขอบคุณมาก ไปแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวเราลองตกอีกทีนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเยอะหรือเปล่า โดนนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว กระสูบน้อยนะครับผมอีกหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> เรามาปล่อยปล่อยฝั่งหลังนี่นะครับ เราจะตีตัวหน้าต่อนะครับ โอเคอุ้ย โอ้โหโดนสามขอไอ้สองขอนะฮะ เป็นตัวผู้เนี่ยสากมือเลยนะครับ โอเคเราปล่อยเข้าไปเลยนะครับตัวน้อยนะ ไปขอบคุณมาก โดนนะครับ ทำมากัดใกล้ๆเลยนะครับ กระสูบน้อยนะครับผม วิ่งออกมาจากฝั่งฝั่งซ้ายนี่นะครับ ขอบคุณมากไป โดนแก้วนะครับ นี่ก็เยอะดีจริงๆอุ้ยหลุดแล้วนะฮะ สลายก็เยอะนะครับ ข้างล่างนี่เปลี่ยนเป็นดงสลายแล้วมั้งครับผม ไม่ได้มานานน้ำก็เปลี่ยนทางนะครับ หมายเปลี่ยนหมดเลย อืม เห็นสนากระโดดนะครับ โดนนะครับ เป็นกระสูบนะครับท้องแดงๆเลยเนี่ย สูบน้อยหนึ่งแต้มนะครับ กูไม่น้อยนะครับ <laughs> ไฟกำลังกำลังดีเลยครับ ไฟกำลังวิ่งครับเป็นสีทองนะครับเป็นตัวผู้ด้วยครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายนะครับ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนว่าเหลือ เยอะหรือน้อยเราจะไปถึงไหนได้ครับ โอเค ขอบคุณมาก โอ้ เปิดไม้ใหม่อีกแล้วครับผม เจองานหินอีกแล้ว จะกิ้งไปลูกขนุนไหมเนี่ยอุ้ยหนาม อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ หมายใหม่อีกแล้ว โอเคเบื่อ จะเห็ดโคนนี่ผมเก็บเห็ดโคนเลยนะเนี่ย ไม่ตกแล้วปลา เก็บเห็ดดีกว่า ไป หมายสวยครับตรงนี้ เราตั้งใจจะมาตีต่อตรงนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดู น้ำมันแห้งแห้งสุดๆเลยนะครับ เสร็จคนดำยิงอีกแล้ว ถึงหมายแล้วนะครับที่เราตั้งใจเดินลงมาก็เพื่อหมายนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเลยดีกว่า ได้ไม่ได้ยังไงไม่รู้ครับ โดนนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ เปิดเบรกหวานไปหน่อย น้ำมันตื้นด้วยนะครับ อุ๊ย ของเกี่ยว โอเค ได้หนึ่งแต้มนะครับ น้ำมันแห้งมากวันนี้ เดี๋ยววันหลังจะมาลองน้ำไปเยอะดูนะครับ น้ำเยอะก็หาตัวใหญ่ ขอบคุณครับ ไป โอ้โห มาโหดตอนอยู่ใกล้ๆนี่เอง ตั้งนานท่านไม่โหดอ่ะ โดนนะครับ ตัวน้อยนะครับ โอ้โหขึ้นไปเป็นฝูงเลยนะฮะ กระสูบขึ้นไปเป็นฝูงเลย แต่ไม่กัดนะครับ มันใส่น้ำมันน้อยจัด เขาไม่อยู่ตามโตนะครับ มันอยู่ตรงกลางกันเลย ใจเย็นพนุ่ม เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว ไม่เลี้ยนดิ้นเลย ปล่อยไปเลยนะครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวลองเคาะตรงกลางดูนะครับ ว่าเขาจะกัดไหม เขาไม่สนใจเหยื่อนะฮะ โดนนะครับ ตัวเล็กอีกแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมกับทริปตกปลาก่อนเปิดร้านนะครับ วันนี้ มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับคงช่องแคบด้านเหนือกัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ แต่ก็ได้เรื่อยๆครับเลาะตีมาเรื่อยนะครับ จนมาถึงหมายสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเปิดร้านก่อนนะ นี่เป็นหมายสุดท้าย เป็นหมายใหม่ครับสำหรับการเดินตีของผมนะ นี่นะครับ แต่เสียดายครับผมน้ำมันแห้งไปหน่อยครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนประตูเขื่อนเขาปิดกี่โมงนะครับ แต่ตอนเช้าวันนี้น้ำแห้งมากๆเลยครับ เสร็จคนดำยิงแล้ว เขื่อนนะภูมิพลนะครับ ตอนหน้าตอนนี้นะครับเขาปล่อยน้ำมาหลายวันแล้วนะครับ ปล่อยปริมาณเยอะด้วย และมีวันนี้เนี่ยที่แห้งอ่ะ วันนี้เสร็จแน่นอนปลาโดนดำยิง ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับทริปหน้าอาทิตย์หน้า ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมมาตกให้ชมนะครับ ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาพรุ่งนี้ก็มาอีกครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ